นี้
ให้หมีนั่งก่อน
ช่วยที่แถวฝั่งทางนี้
ให้หมีนั่งไป ไปก่อนนะ
มองว่า
บีบีก็ได้ไปให้บี
สี่
บีบีตัวเร็ว
เราจะฮอดบิ๊กซีอยู่
สวย เด็ก อ้าวลูกเด็ก
จับดีๆลูกจับดีๆ มึงจะดื้อนะเห็นไหม คนดื้อเขาไม่เขาทะเลาะกันเลยคนดื้อ เราต้องไม่ดื้อ โอเคไหม
โอเค
สีรถเงา เราต้องไม่ดื้อถ้าดื้อเขาจะโดนตี ไม่ดื้อ